ชอบของดีราคาถูกที่นอร์เวย์ค่ะ ของถูกที่นอร์เวย์ก็มีถูกกว่าตลาดนัดที่เมืองไทยอีกจริง ๆ นะคะเพื่อนๆของประมาณนี้เอามา mix and match นะคะก็จะออกมาเป็นไลฟ์สไตล์ของเรานะคะของมาด้วยกัน ห้า ชิ้นเนี่ยหนึ่งคือแบบร้อยกว่าบาท สวัสดีค่ะ คุณแม่ขา Channel นะคะ กับตอนคุณแม่ขาพาช็อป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 ของดีราคาถูกที่นอร์เวย์ค่ะ ของถูกที่นอร์เวย์ก็มีถูกแค่ไหนถูกยังไงจะบอกว่าเสื้อผ้าที่ได้มาเนี่ยนะคะคือจะบอกว่าถูกกว่าราคาที่ตลาดนัดเมืองไทยอีกนะคะเพื่อนเพื่อนอาจจะเห็นว่าไม่รู้ชอบแต่งตัวแต่งตัวใช้แต่ของแบรนด์เนม high-end เลยเหรอไม่เลยค่ะ ของทั้งหมดนี้นะคะห้าร้อย ห้าร้อย บาทเรียกว่าห้าร้อย บาทก็ได้เนาะเพราะว่าแค่ ห้าร้อยหนึ่ง บาทนะคะได้มาทั้งหมดเนี่ยห่อใหญ่ๆแบบนี้ พอดีว่าช่วงนี้นะคะที่นอร์เวย์ตามห้างตามร้านต่างๆ ก็จะเป็น Winter Sale นะคะช่วงของท้ายๆของ Winter Sale แล้วล่ะ หลังคริสต์มาสหลังปีใหม่เนี่ยของที่นี่เขาก็จะเซลล์เขาไม่ได้เซลล์เหมือนลดราคาเหมือนที่เมืองไทยที่เขาขายจะเป็น all season เนาะมันใส่ได้ทั้งปีแต่ที่นี่เขาจะมีด้วยกันสี่ season นะคะเหมือนกับว่าจะจบ season เขาก็คือจะลดจะลดหมดเลยแล้วแฟชั่นของ season ใหม่หรือว่า season ฤดูกาลสปริงก็จะเข้ามานะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าของที่ได้มาที่บอกว่าถูกกว่าตลาดนัดเมืองไทยเนี่ย ถูกกว่าแค่ไหนห้ามพลาดค่ะ มาดูกันค่ะเพื่อนๆทีนี้ก็จะบอกว่าเราก็ไม่ต้องเอาไปเปรียบเทียบกับคนที่ใช้ High End Brand หรือว่าแบรนด์ที่ราคาแพงๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็น Street Brand ธรรมดาธรรมดาที่เขามีขายตามห้างสรรพสินค้าทั่วไป แต่ไม่รู้ว่าเทียบคุณภาพแล้วคือมันโอเคเลยนะคะ มันดีเลยแหละเนาะราคาไม่แรงแบบ ถูกกว่าตลาดนัดที่เมืองไทยอีกจริง ๆ นะคะเพื่อนๆของคือแบบดีมากอะไรประมาณนี้เนาะถามว่าเห็นแต่งตัวแต่งตัวใช้แต่ high-end ใช้แต่ high-end แบรนด์เลยเหรอไม่หรอกค่ะ ก็มีบ้างพอกรุบกรีบนะคะแต่ให้ซื้อให้ซื้อก็คงซื้อไม่ไหว เพราะว่าเราก็ไม่ใช่คนที่แบบ รายได้อะไรสูงๆเราก็ใช้ของประมาณนี้เอามา mix and match นะคะก็จะออกมาเป็นไลฟ์สไตล์ของเรานะคะมาดูกันว่าที่ถูกเนี่ยถูกแค่ไหน ได้ของมาทั้งหมด ห้า ชิ้นนะคะเพื่อนๆแล้ว พอดีว่าเราเวลาที่เราไปซื้อของร้านไหนถ้าเขาถามว่าจะเป็น member ไหมต้องบอกว่าใช่นะคะเพราะว่ามันจะมีแต้มสะสม แล้วเราจะมียอดเงินตรงนั้นน่ะสามารถเอามาเป็น discount สามารถเอามาเป็นส่วนลดนะคะเวลาซื้อสินค้าครั้งต่อต่อไปค่ะ อย่างวันนี้นะคะไม่รู้ซื้อของมาด้วยกัน ห้า ชิ้นเนี่ยหนึ่งเป็นเสื้อเชิ้ตสามชิ้นเลยสองนะคะ สาม สี่ ห้า ก็มีส่วนลดอยู่ในบัตรเนี่ยห้าสิบ โครนก็ใช้ส่วนลดตรงนั้นไปก็เท่ากับว่าได้ฟรีมาหนึ่งชิ้นนะคะ เดี๋ยวมาดูกันเลยว่าได้อะไรมาบ้าง เป็นสินค้าลดราคานะคะ จากร้าน bik kok นะคะ ก็จะพบได้ทั่วไปตามห้างสรรพสินค้าของนอร์เวย์นะคะ มนุษย์อาศัยอยู่ที่เมืองเบอร์เกนค่ะ ที่เบอร์เกนก็มีหลายสาขาเหมือนกันของก็ถือว่าคุณภาพเขาโอเคเลย ได้มาเป็นชุดเซ็ตผ้าซาตินแบบนี้นะคะ ไซส์ไซส์ S สำหรับเชิ้ต แล้วก็กางเกงก็เป็นไซส์ S เป็นไซส์เดียวกันนะคะ แบบนี้ คือน่ารักมากค่ะเพื่อนๆ นี่ แต่ว่าเป็นสีที่แบบว่าสีแปลนมาก เป็นสีเขาเรียกสีอะไรอะสีเขียวมะนาวอะไรประมาณนี้ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ เป็นเซตกันเป็นเชิ้ตผ้าซาตินลื่นๆแบบนี้ ราคาเท่าไรจะบอกเพื่อนๆว่าราคาอยู่ที่ สี่สิบเก้า โครนนะคะ ไม่ได้โกหกนะ สี่สิบเก้า โครนจริงๆ นี่ สี่สิบเก้า โครน หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท แปดสิบ สตางค์นะคะ ตอนนี้หนึ่ง Norwegian Kroner ก็อยู่ที่ราวๆ สามจุดสอง ไทยบาท กางเกงก็ สี่สิบเก้า โครนเหมือนกัน เขาใช้เอ่อเป็น recycle polyester นะคะ ก็ถือว่าดีที่เขาใช้ <coughs> เอ่อ ใช้ ใช้อะไรอะ <laughs> รีไซเคิลมาผลิตเนาะ ก็ถือว่าเป็นการลดการใช้ทรัพยากร เออ พูดถูกไหม เวลาจะมาพูดอะไรไม่ถูกก็มาไม่ถูกเอาตอนนี้ก็ สี่สิบเก้า โครนเหมือนกันนะคะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท แปดสิบ สตางค์ มันก็จะเป็นเซตกันแบบนี้ แต่ว่าสีก็อาจจะเป็นคนที่คนที่ต้องแบบชอบแต่งตัวอะไรประมาณนี้นะคะ เป็นชุดเซตแบบนี้นะคะ กับเชิ้ตแบบนี้ซาตินนะคะ น่ารักมาก ราคาคือแบบ อืม <laughs> ไม่แรงไม่แรงไฟอาจจะแบบเหมือนมันมืดๆสว่างสว่างนะ มาที่เชิ้ตสีม่วงนะคะ ไซส์อันนี้มันเหลืออยู่แค่สองตัวค่ะ แต่ว่าชอบ <laughs> ก็เลยได้ที่ไซส์ medium นะคะ หรือว่าไซส์ M เพราะว่ามันมีแต่ medium กับ large นะคะ ก็เลยจำเป็นต้องหยิบมาแล้วมาใส่เป็น oversize นิดนึงอะไรประมาณนี้ก็ราคา สี่สิบเก้า โครนเหมือนกันค่ะ หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาท แปดสิบ สตางค์นะคะ คือน่ารักมากที่แกะกระดุมนี่คือมี try on ไปแล้วนะคะ มีลองไปแล้ว นี่คือน่ารักมาก สีก็แบบสำหรับซัมเมอร์เลย ถ้าไม่ซีเรียสว่าต้องเป็นของใน season อาจจะ out of season นิดนึงอะไรประมาณนี้ แล้วก็ยังคงเป็นสีเขียวอยู่นะคะ ทรงเดียวกันกับตัวสีม่วงตัวนี้ค่ะ สี่สิบเก้า โครนเช่นกันนะคะ จะให้ดูว่านี่ สี่สิบเก้า โครนจริงๆนะอยู่ ทรงเดียวกันค่ะ แต่ว่าตัวนี้ได้มาเป็นไซส์ S นะคะ ไซส์ S นี่ น่ารักบอจ้ะนี่นี่นี่ประมาณนี้นะคะ แล้วก็เท่ากับว่าเราได้หนึ่งตัวฟรีนะคะ เพราะว่าเป็น member ของที่ร้านนี้ก็เท่ากับว่าได้กางเกงออกแนวหนังๆ แต่ว่ามันไม่ใช่หนังแท้นะคะเพื่อนๆมันเป็นเอ่อโพลีเอสเตอร์แบบนี้นะคะ ได้เท่ากับว่าได้ฟรีมาตัวนี้ หนึ่งตัวแบบนี้นะคะ ก็จะเอามา match กันกับตัวนี้ถือว่าเป็นเซตกันเพราะว่ามันเป็นสีเดียวกันแบบนี้นะคะ ตัวหนึ่งก็นั่นแหละร้อยห้าสิบหกบาทแปดสิบสตางค์ตีซะร้อยห้าสิบเจ็ดบาทนะคะเพื่อนๆ แถมเป็น member แล้วมี เหมือนเขาจะเอาแต้มสะสมของเราอะค่ะ เป็นส่วนลดในการซื้อของครั้งต่อไปก็มีส่วนลดอยู่ในบัตร พนักงานเขาก็จะถามว่า you จะใช้เลยไหมเราก็บอกใช้เลยเขาก็คิดเป็นส่วนลดในรอบนั้น ก็เท่ากับว่าได้ของ ห้า ชิ้นนี้มานะคะ ถ้า ราคาที่เขายังไม่ได้ให้ส่วนลดมาตัวหนึ่งเนี่ยก็อยู่ที่สี่ อยู่ที่ สองร้อยสี่สิบห้า โครนหรือว่า เจ็ดร้อยแปดสิบสี่ บาท แต่ก็ได้มาฟรีเท่ากับฟรี หนึ่ง ตัวนะคะ ก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดแปดศูนย์ โครนนะคะ หรือว่า ห้าร้อยหนึ่ง บาท เจ็ดสิบหก สตางค์เห็นไหมเราไม่รู้บอกแล้วว่า กางเกงแบบนี้ที่ไทยอ่ะตัวหนึ่ง คิดแบบตลาดนัดที่ไทยถูกๆเนี่ยร้อยเก้าเก้าก็ไม่รู้ว่าจะมีไหมนะคะกางเกงแบบ น่ารักน่ารักสวยๆประมาณนี้ตัวหนึ่งก็ถ้าจะประมาณนี้ไม่รู้ว่าที่ไทยตลาดนัดก็เหอะน่าจะเป็นพันนะคะหรือว่าซื้อออนไลน์อะไรก็น่าจะแบบเจ็ดแปดร้อยอะไรอย่างเงี้ยแต่นี่คือแบบร้อยกว่าบาทร้อยห้าสิบหกบาท คือมันแบบมันใช่เลยอะไรประมาณนี้นะคะแต่ก็ก็อย่างว่านั่นแหละนะคะเราไม่ได้ไปยึดติดว่ากับ High End Brand หรือกับ เราก็แล้วแต่กำลังซื้อของแต่ละท่านแต่ละคนแต่ว่ามนุษย์ก็จะมีความสุขกับการ แต่งตัวแล้วก็ไปหาของลดราคาอะไรประมาณนี้นะคะก็มารีวิวให้เพื่อนๆได้ดูกันนะคะว่าของดีของถูกที่นอร์เวย์ก็มีให้ดูกันอีกรอบนึงเป็นกางเกงโพลีเอสเตอร์แบบนี้รู้สึกว่าไฟมันเหมือนมันจะกระพริบกระพริบนะคะเพื่อนๆถ้าเกิดว่ามันสว่างบ้างมืดบ้างก็ขออภัยด้วยนะคะนี่แล้วก็เป็น เชิ้ตสีเขียว matching กันกับตัวนี้นะคะแล้วก็เป็น สีเขียวสีเขียวสะท้อนแสงเนาะมนุษย์บอกไปว่าเป็นสีเขียวมะนาว เป็นคนที่รู้สึกว่าตัวเองใส่เสื้อผ้า ใส่เสื้อผ้าสีเขียวแล้วแล้วมันใช่อะไรประมาณนี้นะแล้วที่สำคัญคือเราเกิดวันพุธแต่จริงๆไม่ได้เกี่ยวหรอกค่ะแต่ก็ชอบชอบทุกสีแต่ถ้าถามว่าเป็น best of my favorites ก็คือสีเขียว green แบบนี้นะคะสีเขียวก็มีสีเขียวหลากหลายรูปแบบแต่ก็คืออันนี้น่าจะเป็นสีเขียวสะท้อนแสงนะคะถ้าเป็นให้เลือกมา หนึ่งสีอะไรประมาณนี้ก็คือคงจะเลือกเป็นสีเขียวอะไรประมาณนี้ แต่ให้เลือกแบบบอกว่าชอบชอบแบบทั่วไปก็คือชอบทุกสี เพราะเป็นคนที่ชอบแต่งตัวชอบ mix and match นะคะ วันนี้ก็ลองทานี่ปากข้างล่างสีออกบานเย็นบานเย็นข้างบนสีชมพูตุนตุนพอดีเห็นในเอ่อ magazine ของร้านร้านขายเครื่องสำอางที่เป็น member อยู่ก็ส่งมาให้ก็เลยลองที่จะทาตามเขานะคะแล้วก็ได้นี่มา เป็นเสื้อเชิ้ตสีม่วงแบบนี้นะคะ จริงๆก็ไม่ได้ fix หรอกแต่ให้แต่ให้เลือกก็คือบอกว่าสีเขียวแต่จริงๆก็คือเป็นคนที่แต่งตัวกับทุกสี แต่ถ้าเป็นช่วง จะมาแนะนำ trick นิดนึงในการแต่งตัวมาประเทศแถบโซนยุโรปแบบนี้ถ้าเกิดเป็นหน้าหนาวแบบนี้เขาก็จะใส่สีอะไรที่ตุนๆหน่อยสีดำสีเทาสีสันก็มีบ้างแต่ก็น้อยนะคะถ้าเป็นเข้า spring summer เนี่ยสีสันก็จะมาแบบเต็มๆ spring summer autumn ถ้า autumn สีสันก็จะเป็นสีของใบไม้ สีแบบเหลืองๆสี coffee bean สีอะไรประมาณแบบนี้นะคะก็มา บอกเล่าให้เพื่อนได้ฟังกันเนี่ยสำหรับ trick and tip ต่างๆ ก็อย่าลืมนะคะติดตามทางช่องคุณแม่ขา Channel ได้นะคะ เดี๋ยวมีเรื่องนู่นนี่นั่นมาบอกเล่านะคะ อย่างนี้ก็คือของถูกของดีที่นอร์เวย์ก็มีแต่ของอย่างอื่นแพงๆจะบอกว่า เสื้อตัวหนึ่งเนี่ย ยังถูกกว่าอะไรอะมะละกออีกนะ จะบอกมะละกอที่มาจากไทยคือแพงมากๆนะคะ ก็มีทั้งของแพงของถูกก็เหมือนที่แม่นุชบอกนั่นแหละ ถ้า High End Brand เราก็ไม่ต้องไปพูดถึงเนาะเพราะมันแพงมาก ก็ใส่เป็นแฟชั่นก็ติดตามทางเพจ คุณแม่ขาได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตรงนั้นนะแม่นุชก็จะทำเป็นเอ่อ outfit of the day เป็น mix and match นะคะ เผื่อว่าจะเป็นไอเดียให้เพื่อนแล้วก็มีบางช่วงอาจจะเอาคลิปมาแปะทางทางช่องคุณแม่ขาให้เพื่อนได้ติดตามดูกันนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยสำหรับคุณแม่ขา Channel แล้วก็ทางเพจคุณแม่ขานะคะ ติดตามให้กำลังใจเป็นกำลังใจให้แม่นุชด้วยนะคะ จะได้ทำคลิปทำอะไรไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตต่างแดนอะไรมาให้เพื่อนๆได้ดูกันช่วงนี้ก็จะเป็นหิมะแหละเนาะไม่ได้มีอะไรมากมายนะคะ ฝากไว้ด้วยค่ะ อย่าลืมนะคะ ดูจบคลิปแล้วก็กดไลค์กดแชร์ กด subscribe สั่นกระดิ่งกริ๊งกริ๊งไว้จะได้ไม่พลาดการติดตามทุกทุกคลิปของทางช่องคุณแม่ขา Channel ค่ะ วันนี้ไปละเด้อ bye enjoy ค่ะทุกคน